สวัสดีค่ะน้องๆ ตอนนี้น้องๆ อยู่กับคณะครุศาสตร์ สาขาคณิตศาสตร์ เมื่อน้องๆ ไปที่ตึก 32 ของมหาวิทยาลัย และเดินขึ้นไปที่ชั้น 3 น้องๆ จะพบกับโปรแกรมวิชาคณิตศาสตร์และสถิติประยุกต์ ซึ่งเป็นที่อยู่ของสาขาคณิตศาสตร์นั่นเองค่ะ
การรับนักศึกษาเป็นอย่างไร
เปิดรับทั้งหมด 3 รอบ รอบที่ 1 Portfolio หรือแฟ้มสะสมงาน รอบที่ 2 โควต้า รอบที่ 3 รับตรงร่วมกัน ซึ่งทั้ง 3 รอบรับเกรดเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า 2.75
สาขาคณิตศาสตร์เรียนอะไรบ้าง
วิชาที่จะพบหลักๆ มีวิชาเอกกับวิชาคณะ ซึ่งวิชาเอกก็คือวิชาที่มุ่งเน้นเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ มีเนื้อหาบางส่วนที่คล้ายกับมัธยมปลายอยู่บ้าง และจะมีเรื่องของเนื้อหาการพิสูจน์ทฤษฎีที่น้องๆ ยังไม่พบมาก่อน ส่วนวิชาคณะจะเป็นวิชาที่นอกเหนือจากคณิตศาสตร์ เป็นวิชาที่จำเป็นต้องเรียนทุกสาขาของคณะครุศาสตร์ เช่น จิตวิทยาสำหรับครู หน้าที่พลเมือง และการพัฒนาหลักสูตร เป็นต้น
กิจกรรมในสาขามีอะไรบ้าง
มีกิจกรรมต่างๆ ให้นักศึกษาเข้าร่วมได้ตามความสนใจ ที่ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ จับสายรหัส มอบเสื้อสาขา และค่ายอาสาต่างๆ ที่คนชอบกิจกรรมไม่ควรพลาด
ครุศาสตร์ เอกคณิตศาสตร์ หลังเรียนจบสามารถประกอบอาชีพ ครู อาจารย์ นักวิชาการทางคณิตศาสตร์ นักวิจัยทางคณิตศาสตร์ บุคลากรด้านการเงิน การธนาคาร บุคลากรด้านคณิตศาสตร์ประกันภัย และบุคลากรที่ทำหน้าที่ในการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ โดยใช้ความรู้ทางคณิตศาสตร์
จุดเด่นของสาขาคณิตศาสตร์
สาขาของเราจะมุ่งเน้นไปทางคณิตศาสตร์อย่างเข้มข้นเลย ใครที่ชอบคณิตศาสตร์ไม่ควรพลาด ส่วนอาจารย์ก็น่ารัก เป็นกันเอง สอนเข้าใจง่าย พี่ๆ ที่คณะนี้ก็น่ารัก ใจดี ช่วยเหลือกัน
นอกจากนี้สาขาคณิตศาสตร์ยังมีเสื้อประจำสาขา ซึ่งในแต่ละปีจะมีการออกแบบที่แตกต่างกันออกไป แต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือ สีของเสื้อจะบ่งบอกถึงสาขาคณิตศาสตร์และสถิติประยุกต์ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ น้องๆ สามารถติดตามสาขาคณิตศาสตร์ได้ที่ เพจคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา เพจแมทมูด และชมรมสู้เพื่อฝันปันสู่ถิ่นแมทช์แคมป์ค่ะ
สุดท้ายนี้ก็อยากจะเชิญชวนน้องๆ ที่มีความสนใจและชื่นชอบในสาขาวิชาคณิตศาสตร์ เข้ามาเป็นครอบครัวคณิตศาสตร์ด้วยกันนะคะ พี่ๆรอน้องๆอยู่นะ